โอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีเมลที่ผมเพิ่งได้รับมาเมื่อกี้เลยนะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับผมนี่เลยนะ ในส่วนของเหรียญ ADA นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่สองห้าหกห้า ADA นะครับ เป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ สตางค์นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของบัญชี Coinbase อีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับในส่วนของการเคลมเหรียญนะครับ ADA นะครับในส่วนของแอป Telegram นะครับที่ผมได้ลงรีวิวไปเมื่อวานนี้นะครับผมมีคนสนใจค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมได้ทำการทดลองถอนดูแล้วนะครับซึ่งในช่วงที่ผมถอนเนี่ยมันยังไม่เปิดให้ถอนเนาะผมก็ได้ลองถอนไปหลายครั้งมากนะครับมันก็ไม่เปิดให้ถอนนะครับแล้วก็ผมได้ไปดูในกลุ่ม มีคนที่เขาแจ้งบอกว่ามันสามารถถอนได้แล้วนะครับนี่ตรงนี้นะครับผมเป็นข้อความที่ผมได้ทำการแจ้งถอนไปนะครับก็คือวันนี้นะครับตอนสี่โมงสิบสองนาทีนะครับแจ้งถอนไปนะครับแล้วก็ได้รับข้อความนี้มานะครับมันบอกว่าให้เรารออีกไม่กี่ชั่วโมงมันจะทำการเปิดให้ถอนนะครับผมอ่าผมก็ได้รอไปเนาะแล้วผมก็ได้ไปเจอในกลุ่มของพี่โดมสองหนึ่งสามนะครับที่คนเขาเคลมเหรียญกันเนี่ยเขาอัปเดตว่ามันสามารถถอนได้แล้วนะเดี๋ยวผมก็เลยอยากจะมาทำการถอนให้ดูว่ามันจะถอนได้ตามที่เขาบอกหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีคนรีวิวมันสามารถถอนเงินได้จริงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่รู้วิธีการใช้งานในส่วนของการเคลมเหรียญ ADA ในส่วนของแอป Telegram ในส่วนของตัวนี้นะครับผมแนะนำให้เราไปดูในส่วนของคลิปที่หนึ่งก่อนนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับเข้าไปดูในคลิปแรกนะครับแล้วก็ทำตามคลิปแรกที่ผมสอนนะครับเพราะว่ามันจะมีการสมัครการเริ่มต้นนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับมันทำได้ทั้งมือถือ Android iOS เลยนะครับผมเพราะว่าแอป Telegram เนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เนาะไปดาวน์โหลดไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับอ่าเมื่อเราสมัครเสร็จในส่วนของ Telegram เสร็จแล้วเราก็จิ้มตรงลิงก์นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดที่ผมแนบไว้ให้เนาะก็เข้าไปนะครับแล้วก็ทำตามคลิปที่หนึ่งเลยนะครับที่ผมสอนว่าต้องกดตรงไหนอย่างไรนะครับจนไปถึงขั้นตอนการถอนเงินนะครับผมจะสอนวิธีการถอนด้วยเนาะในคลิปที่หนึ่งเนี่ยมันจะให้เราใส่เป็นอีเมลของกระเป๋า Coinbase นะครับในการรับเงินนะไม่สามารถใช้ Bitkub Satang Pro Binance ได้นะครับต้องเป็นกระเป๋า Coinbase ตัวเดียวเลยนะครับใครยังไม่มี Coinbase ก็ไปสมัครให้เรียบร้อยเนาะใน YouTube มีคนสอนการสมัครอยู่นะครับลองเข้าไปดูนะโอเคเดี๋ยวเรามาถอนเงินกันเลยนะครับสำหรับวิธีการเช็คยอดก่อนนะครับผมก็ให้เรากดไปตรงนี้นะครับตรงคำว่า Balance นะครับผมในส่วนของยอดตรงนี้เนี่ยให้เรากดเข้าไปนะมันก็จะขึ้นยอดขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นยอดเงินที่เรามีอยู่นะครับการถอนเงินนะครับคุณจะต้องมีขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม นะครับผมถึงจะทำการถอนได้เนาะสำหรับขั้นต่ำนะครับ การเคลมนะครับก็ให้เรากดไปที่โบนัสนะครับ โบนัสตรงนี้จะกดได้วันละหนึ่งครั้งนะครับผมเราทำสามวันถึงจะทำการถอนเงินได้นะครับ การเคลมเนี่ยเราจะได้รับครั้งละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผม อันนี้นะครับก็คือเราจะเคลมได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ เคลมสามวันถึงจะทำการถอนเงินได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราถอนเงินกันเลยนะครับ วิธีการถอนนะครับ กดตรงนี้เลยนะ กดเข้าไปนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับผมได้ทำการแจ้งถอนเงินไปแล้วนะครับผม ในส่วนของอีเมลที่ผมใช้นะครับ เป็นอีเมลของ Coinbase เนาะ เพราะว่าผมได้ใส่ไว้ในคลิปที่หนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ผมได้ทำการถอนไปนะครับผม อ่า ขั้นต่ำตามที่มันแจ้งเลยนะครับ ก็คืออันแรกนะครับ ขั้นต่ำอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมมีอยู่นะครับ ผมถอนไปทั้งหมดเลยนะครับผม อ่า ตรงนี้นะครับมันแจ้งบอกว่าให้เราใส่จำนวนเงินนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ อ่าสำหรับข้อความนี้นะครับเขาถามว่าเราเนี่ยต้องการที่จะถอนเงินเท่าไหร่นะครับ ขั้นต่ำก็ตามนั้นเลยนะ ตามอันแรกนะครับ ที่เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ADA นะครับ อ่า ถ้าเราจะถอนทั้งหมดเราก็ใส่ทั้งหมดไปเลยนะอ่าโอเคนะครับ เราได้ทำการแจ้งถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีเมลของบัญชี Coinbase ขึ้นมาแจ้งเตือนเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า payment successfully sent นะครับ check นะครับ your Coinbase นะครับ ก็คือการถอนเงินเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปเช็คในส่วนของบัญชี Coinbase เนาะ เมื่อกี้เนี่ยมันก็มีการแจ้งเตือนของ Coinbase ขึ้นมานะครับ นี่เลยนะ เห็นไหมนะครับ คุณได้รับในส่วนของ Cardano นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่สองห้าหกห้า ADA นะครับ เป็นค่าเงินบาทไทยอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ สตางค์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของอีเมลการแจ้งเตือนนะครับผมโอเคนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีเมลที่ผมเพิ่งได้รับมาเมื่อกี้เลยนะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับผมนี่เลยนะ ในส่วนของเหรียญ ADA นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่สองห้าหกห้า ADA นะครับ เป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ สตางค์นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของบัญชี Coinbase อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของบัญชี Coinbase เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นค่าเงินที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะครับผมเป็นยอดแรกนะในส่วนของเหรียญ ADA ที่ผมได้ทำมานะครับ ก็ได้เงินจริงนะครับผมตามนี้เลยนะครับ ราคาของเหรียญ ADA ตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าบาทเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ดูในส่วนของราคาเหรียญได้นะครับ อยู่ที่ หกสิบหกจุดแปดศูนย์ สตางค์นะครับ เป็นส่วนของ Cardano นะครับ หรือว่า ADA นั่นเองนะครับทำแล้วได้เงินจริงนะครับ ผมไม่มีการลงทุนทำฟรีนะครับ ลองเข้าไปทำดูได้เนาะ ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับ ยังไงใครชอบการหาเงินฟรีแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ